อันโยไปดิ
เนี่ยจะอวยพระพรอย่างเต็มที่ชีวิตจริงนะ
ไปดิ
ให้เยอะๆเลยเนี่ยจะสวดมนต์เลย
เออจะ เอาแล้วจะร้องไห้อีกแล้ว
หน้าตาก็สวยงามมากเลย
เฮ้ยขึ้นเร็ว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 
สง่า
ดุมนะระวังนะ นั่นน่ะ
เดี๋ยวไปตลาดกันเหรอเนี่ย
เขายังเขายังเขายัง
ไปกันเธอ ชีวิตจริงเจ๊อยากให้เธอมาหาฉันนะ
แม่หมอไปฝาก
ประตูปิดแรงๆนะป้า
ฉันเป็นคนดีมีแต่คน
เออได้
รัตนาร้องทำไม
โอ้ยหวัดดีค่ะพี่จ๋า
ร้องทำไมจ๊ะโอ้ย
คิดถึงนะ
โอ้
คิดถึง
คิดถึง
เนี่ยมาเรียกแบบนี้เลยโอ้โหเนี่ย
ร้องไห้
เป็นไงเป็นไง
พระย่อมอวยพระพรให้เจอกันนะ
ค่ะค่ะ
พี่เขาเป็นคนดี
จ้า
คนดีคนดี
เรียกจ้ะ
ให้เจอกัน
วันแห่งร้อยอารมณ์เจ้าแม่ร้อยอารมณ์
ไป ด้วยกันอย่างนี้
เอาวันนี้ดีตลอดเลยนะอาจารย์หมอวันนี้
ไม่ลืมเลยจะสวดเยอะๆให้เลยนะ
โอ้ยยังไม่ยืมตังค์เนี่ย
เดี๋ยวไปตลาดกันนะ
นี่
อย่าพูดเรื่องเงินค่ะพูดเรื่องอื่น
สวดให้เยอะเลย
พูดเรื่องเงินเดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวลำบาก
ให้พระอวยพระพรอย่างมาก